ครับ
เอาสูตรอะไรอ่ะ
คนเต็มแล้วพี่ชายผม
หลวครับพี่ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
เต็มแล้วครับพี่ชาย
ผมอยู่สีอะไรครับพี่
อะอะไรนะครับ
เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับ
มันเต็มแล้วอะครับผม
โอเคครับพี่โอเคครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ แทงแม่งดีดี
เขาสีอะไรอ่ะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นอะไอ้เหี้ยสีเหี้ยอะไรเนี่ย
เขียวสีเขียวสีเขียวสีเขียวพี่
เล่นอะไรเนี่ย
ได้ดิ
มาได้เหี้ยกูดูทรงแล้วกูเล่นไม้ชัวร์
ดีกูไม่โดน
พี่ใบ
เฮ้ยชุดที่อะไรอ่ะ
โทษโทษ
เอานอนเนี่ยซัมเบ้กันเนาะ
คนโนเนียเนี่ยปลาแล้วกูโดนอะไรตายนี่
ควาย
ไม่ไหวแล้วกูเกลียดทรงผมแค่นี้แล้วกูไปเป็นบ๊อบบี้ดีกว่า
เอ้าบูทกูติดเฉย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกาโตะกาโตะหญิงหญิงหญิงมีนี่
กาโตดคือคุณนะ
อ่ะกาโตย
อ๋อเหรออ๋อ
เอาดิมึงเก็บโชว์ดิห้าตัว
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงเถอะมึงเห็นกูเป็นไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงเก็บไปแล้วหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเฮียบักก็ตายพี่
เฮ้ยเหี้ยกูโดนเหี้ยกูโดนมีดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโดนมีดบลูทูธไอ้เหี้ย
ไอ้บอสมึงเล่นตอนเล่นเล่นน่ะเล่นไม่ได้เอาจริงๆดิเล่นจริงๆดิ
ไอ้บอสเหรอใช่บอสเหรอ
ไอ้บักพี่ไอ้บักไอ้บัก
บักเอาไอ้บอสอ่ะ
มึงผิดคนมึงผิดคนแล้ว
ไอ้บอสตายห่าแล้วพี่
มันตายห่าเลยคนเล่น
บอสไม่อยู่แล้ว
เฮียบอสสิ้นมาชนมาแล้วพี่
ไอ้บอสตายห่า
ทำไมไอ้บอสเด็
เลย
นั่นใครวะอีกคนหนึ่งอะ
ไอ้บักไง
โอ้โห
มึงไม่ชื่อบอสไม้ด้วย
โอ้โห
บอส
เลยแล้วพี่
บิวเปลี่ยนชื่อดิไอ้ริวเปลี่ยนชื่อเป็นบิว
น่าจะตายแล้ว
บิวได้พี่ผมชื่อวิว
โอ้ เหี้ยเต็มเลย
มันได้ของอะไร
มีดไอ้เหี้ย
บักบอสบิว
หลังจากนี้ผมชื่อวิว
ชื่อวิวเหรอ
บิวบิว
ผมชื่อบิวให้ก็ได้ผมชื่อ
บิวนี่มันพี่วี
พี่พี่ชายในดีอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เป็นไรกูยืมชื่อเขาก่อนเลย
มึงชื่อริวเถอะแล้วล่ะเดี๋ยวชื่อเขาเสีย
มึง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 ชื่อไอ้ไอ้หลิวก็ได้ไอ้หลิว
หลิวว่ามา
ริวกู
เออดูแบบ
หมดแล้วความศักดิ์สิทธิ์ที่ผมอะพี่
เก็บเจอดิ น้องๆยืนจะ
แบบเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงดิ
เล่นกูดูดิเจนมันทำพี่น้อง
เหี้ยอะไรนี่
พี่สวยมาก
เอาคีย์บลูทูธไอ้สัส
เต็มกระบาลขอบคุณ
กูยังไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยกูไม่ตายให้มึงหรอกไอ้สัตว์กูจะไม่เซ
เอาดิเออ
เฮ้ย
ขอบคุณพี่ที่ประทานไม้มาให้ผมอะเต็มกระบาล
ตื่นขึ้นมาเพื่อนเพื่อนของกู
มึงจะชุบ
เฮ้ยไม่พอริวริวเปิดประเดิมแล้วมันดีไง เห็นไหมกี้สามตัวติดเลย
กูวิ่งวนเล่นอยู่
ไม่รู้ว่ากูไม่ได้คิดสักเอ้ยกูกูได้ฆ่าตัวหนึ่ง
กู
ได้สี่ตัวเลยอ่ะได้ได้สามตัวเลยเมื่อกี้อ่ะพอ
กูฆ่าใคร
ตีริวอ่ะ
เอาดิ
ไอ้ลุงไปดิมึงเปิดดิมึงแป้งตัวหนึ่ง
มันนอนดีอีกอ่ะมันนอนดี
ริวไป
แล้วผมเปิดจริงจังอะดิพี่ผมตายนะ
น้องชายไป เปิด
ได้เลยถ้าพี่ขอผมก็จัดให้ได้
เอ้ยเฮ้ยมึงใจเย็น
ยังไม่ตื่นเลย
ไป
มันเริ่มแล้วนั่นเอาเลยควายไม้
แตกหนึ่ง
วิ่วนเลยนะ
ตัวเนี้ยซัมเบ้เอ้ยพี่มันบูทมันวิ่งไปหาพี่แล้วมันบูทกลับมาครับผม
อีกแล้วเพื่อน
มัน
เฮ้ยเหี้ยพลาด
โดดโดด
ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยไประวังนะ
เขาบูทอีโมใส่นะ
ใบ
โอ้โหกูไปลำ
ชุบมันจะชุบมันจะชุบ
มันชุบเพื่อนมันชุบ
เต็มเลยพี่
เดี๋ยวมัน
เต็มดีอ่ะแล้วเหลือคนเดียว
ตัว เอาตัวชุบอ่ะ
ชุบมึงชุบสักคนก็เลยนะ
ไม่
กูก็ตาย
เอาเวลาไหนไปชุบพวกมึงวะ
นี่ไง
ตาย
กูว่าเรียบ
ไม่ถ้ามีดเหลือหนึ่ง
ไอใบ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 เพื่อนรัก ขอดิ
ริวริวไม่ต้องเปิดนะริว
เจ๊กูเฉิด
ไม่ต้องเปิดแล้วนะ
สิ่งที่สิ่งที่มึงเล่นน่ะ
อ่า
ไอพี่ผมผมจะอยู่หลังสุดเลย
ขอได้เฉิดเลย จะได้เฉิดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยกัปตันกัปตันมาชื่อผู้หญิงชื่อผู้ชายวะ
ผู้ชายดิกัปตันบ้านมึงชื่อผู้หญิงเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูยังเห็นกัปตันชื่อผู้หญิงเลย
ตันไหนกัปตัน กัปตันโรเจอร์ ขออนุญาตวิ่งบนนะครับผมไม่เล่น
โอ้ยเขาเล่นไม้เอสว่ะ
ไอ้เหี้ยผิดตัวไอ้เหี้ยมันปาดกูเลยเหี้ยแม่ไอ้สัส
มึงกระตุกนิดเดียว ไอ้นี่ฆ่ากูเลย
นี่นี่เจอเจอ
ที่มันมาจากไหนวะมีดอีกอันหนึ่งไม้อีกอันหนึ่ง
ไม้บักไง
นี่บักกูเอาให้เรียบร้อย
เอา พูด
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
พ่อมึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เหลืออีกสองตัวเอง
ไอ้ยมันมันมันคือแมตช์วอร์มมือไอ้เหี้ยวอร์มมืออยู่
จริงจริงจริง
ตูดอับ
แค่น้ำจิ้ม
ตูดมันอับมงคลป่าวะ
จริง
หรือเปลี่ยนสีสูตรเปลี่ยนสีอะไร
มงคงอ่ะมงคง
เอาฟ้าปะเอาฟ้าปะ
ไอ้สัตว์
เออฟ้า สีโคตรแทงลูกตา
แม่ โหลูกตากูบอดเยี่ยมเลย
ไอ้สีฟ้า
เหี้ยไม่เคยรู้ว่ากูใส่สีนี้ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมันจะเอาแล้วมันจะเปิดแล้วไอ้เหี้ยเอาแม่งดิเหี้ยเปรี้ยวตีนเหรอ
อุ้ยเกือบโดน
ยูโนชิกะดู
มึงจะถอดเสื้อ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
พี่ผมเอง
แน่ขาเอากู
จะถอดเสื้อทำไม
ใครอะกูนี่แหละไอ้เหี้ย
ที่หลังกูอ่ะ
อ้าวอ้าวพี่เหรอได้ไหวริว
ไอ้เหี้ยกูนี่แหละ
โอ้โหมัน
แล้วเหลือกูโอ้
เลยว่ะ
my god fucking shit
แป๊บก็เกิดเลยมันตายแล้ว
เอ้ยไอ้ริวไอ้ริวน้องกูไปไหนวะไอ้เหี้ย อ๋อน้อง
ลงไปนอนมองเทง
ไอ้มึงเอาไม้กลับไปดิกูไม่เล่น
อ้าวไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่ตึงแม่งไม่ตึงในไม้อะ
ไม้มึงขอไม้มึงขอไม้ไม่ไหว
นี่
เดี๋ยว
ไม่ไม่คนเยอะแล้วไงเล่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะขี้กันเอง
บอสเล่นไหมอ่ะบอส
ไม่ไม่นั่นได้
ไอ้เจบอสบาส
ไอ้บาส
เออเออบาสบาส
บาส
รถบักกี้อะไอ้เหี้ย
เล่นอะไรพี่
บักหรือบาสเนี่ยตกลง
เย็ดแม่งเก่งนะสัตว์
ก็เล่นผมก็เล่นอยู่
สวยพี่ ประเดิมหัวผมไป
ไอ้เหี้ยมันตีกูคิดได้ไงวะไอ้สัตว์แม่งตีตีเอวกูไอ้เหี้ยแม่งโดนหัวเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
โอ้ยตายหมดเลย
รู้ว่ามันมงคลแต่พี่ไม่ต้องชี้ผม
รู้แล้วใครหัวหน้าดูจากโซนน่าใจเชี่ยไอ้ตัวขาวนี่แหละ
ไอ้เหี้ยไอ้สุด
หัวหัวน้องชายมงคลไงตีทีแบบ
ไอ้ไอ้สุดไอ้สุดขาวแม่งแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยแม่งแปลกๆแหละไอ้สัตว์
ผมรู้ว่าหัวผมมงคลแต่พี่ไม่ต้องชี้ทุกตาก็ได้นะ
เจนอย่างนี้ก่อนเองนี่ ไอ้เป็นหมอให้
นะ
เป็นหมอ
ไอ้มันดีเหรอโดนวะ เข้าเลยเหรอ
เออกู
เลย
โอ้พี่แม่งอีโมกูสองคนกูจะอะไรไม่รอดวะ
แล้วก็ได้เล่นไม้แทนผมที
ปั๊บแล้วกูแทง <laughs> กูยีหมดเลยไอ้เหี้ย กูไม่สนโอ้โห
เอาเอาชิบหายแล้ว
พี่รู้ พี่รู้ว่าหัวพี่อ่ะดีนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่น้องจะมา
พี่ชุบแล้วแหละพี่เอาชุบใครสักคนแล้วแหละ
ไม่ต้องหรอกน้องเดี๋ยวพี่เก็บให้ดู
อ่าโอเค
ตายเดี๋ยวช่วยไอ้เหี้ยดูส่งบอกเก็บให้ดูไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันบูทเป็นไอ้สัตว์โอ้โห
นี่ไอ้เหี้ย
สไลด์ไม่มี
ไอ้เหี้ยมันตีเอวกูไม่กูยังตายเลย
เล่นไม้ผม
พี่จะเก็บโชว์สักหน่อย
เออเล่นได้ก็ได้
ไอ้เหี้ยมันตีน
เจน
เอ้ยเก็บมันก่อนเลย
เออไอหัวไอตัวขาวเก็บแม่งก่อนเลย
ไอ้หัวไอ้ไอ้อะไอ้ชอบใช้ไอ้หัวนั้นมาก่อน
ผมพยายามเล่น
หัวไหนวะมีด้วยเหรอ
หัวไอ้
อะไรบ้าอะไรบ้าแล้วมันมาแต่งตัวอะไรตอนไม่ใช่เวลา
ผมเก็บไปสามตัวแล้วเมื่อกี้แล้วมันเหลือตัวเดียว
ไม่เป็นไรน้อง
ไปเลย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 
เออเอาเปิดโลก
เปิดตอนแรกเลยโดนก่อนเลย เออกูแก้กับมึงดิ
กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย มันจะขี้กูเกินไป
ขออนุญาตเลยพี่
โอ้ยไอเชี่ยนี่มันมาไงนี่อ้าวกูตายเลย
ไอ้เหี้ยนั่นมันก็ขี้แบบขี้ขี้ขี้เกินไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ดีดีดิ เราชนะมันครั้งเดียวเองมันนี่
ใช่
โคตรท้อ
ไอ้เหี้ยมันใครอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมมีแต่
เลยพี่
มันตีแบบไอ้เหี้ยตีไม่เอาทรงเลยไอ้เหี้ย
เล่นเล่นยังไงเนี่ยเอาเข้าไง
มาแล้วนี่ไงขอมีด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 
เพื่อนผมเล่นอยู่บ็อกซิ่งด้วยพี่
อะไรนะ
มันเล่นอยู่อยู่
ตาย
เคยเล่นเล่นเซิร์ฟอะไรไม่รู้
เอายังไม่ตาย ควายหัวหน้ามึงเหรอนี่ไงเก็บไปแล้วหนึ่ง
ไม่
ไอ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 โดนกู ไว้ก่อน
มาฝากเธอ
โอ้โหกูไม่น่าไปเตะขี้กูเลย
เอา
ไป
นี่ไง อย่างเราเล่นได้เหมือนกัน
ใช่
เพราะไอ้สูตรขาวตายอ่ะมันก็แบบหวั่นไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนั้นก็หวั่นไง
ไอ้สุดไอ้สุดขาวอะไอ้เหี้ยไม่ขี้กูแบบชิบหายไปวอดไอ้เหี้ย
ไอ้สูตรขาวมันแบบโดนโดนกูฆ่าแล้วมันหวั่นแล้วไงลูกทีมันหวั่นไง
ไม่ใช่มันหวั่นไอ้เหี้ยไอ้สุดขาวอะ
อย่าให้กูได้เปิดเพลงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูต้องไปฟาร์มไอ้นี่
มัน
เหมืองให้น้อง
มันเป็นตัว ตัวเดียวเว้ยไอ้เหี้ยที่แม่งแบบไอ้เหี้ยไม่ขี้กูจัดไอ้สัตว์
แล้วมันเอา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 แล้ว
ฟาร์มเหมืองน้อง
มึงมึงไปฟังคนเดียวนะไอ้เหี้ยกูขี้เกียจนะกูเหนื่อย
ไง เอาสูตรขาวไม่ใส่เลยไอ้หนุ่ม ควายขี้กันดี
ทำไมเพื่อนกู
เอาเอา
ทำเหี้ยอะไร
เจนเอาดิ พี่ไหวพี่นี่
เฮ้ยโทษพี่
ไปเลยไปเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันขี้ด้านหลังได้ไงวะเดี๋ยวพี่เข้าหลัง
อ้าวอ้าวกูตาย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันชี้
ตีตัวนั้นตัวล้ำตีตัวนั้นตัวล้ำ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เป็นดีเหี้ย
อย่าอีโมร้อยอีโมร้อย
ไม่อีโมร้อยมาที่นี่โดนบล็อก
เฮ้ยมันกดยังไงวะ
กูแก้แล้วกูแก้เป็นแต่กูยังทำไม่ได้เลยเขามีเขามี
เพื่อนผมมีสคริปต์สคริปต์โคตรเยอะ
มึงอย่าเลย
เล่นไม้ให้ผมหน่อย
เดี๋ยวไปเอ็มแบนมึงนะ
ไปเดินดิไป
มันใช้อ่ะมันบอกมันใช้เซิร์ฟบอทได้
ใช่เหรอแก้แก้แก้
วัดไหนวัดหลัง
แต่มันเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้อ่ะเซิร์ฟบอทมัน
บล็
อกหมดแล้ว
วัดไหนดิ
เนี่ยอันนั้นไงเทนนิ่ง
ใครเขาปล่อยไม้มาหาผมอ่ะพี่ย้ายอ่ะพี่เอามันพี่
ตีไม่โดนเลยวะเอ้ามันหมุนโดนกูได้ไงวะกูเล่นไม่ได้อะไม้อะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เขาเป็นอย่างโง่อะ
มันเหลือสี่มันเหลือครบยืนครบเลยเหรอ
มึงบอกกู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 เข้าโง่ใช่ไหมไอ้เหี้ยอันนั้นมึงตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ใส่กูอะ
แม่
เล่นอยู่อะ
ก็มึงมึงก็อย่าหมุนดิไอ้เหี้ยมึงก็หมุนใส่แม่งดิเอ๊ะ
มันให้เล่นไม้สามใช่ไหม
ไม้สาม
ไอ้สาม
แล้วเพื่อน
มึงก็หมุนใส่มันตีเพื่อนเพื่อนใบ
กูร้อนแล้วกูเปิดละ
มึงก็หมุนเป็นไอ้เหี้ย
กูรีบกูตอนนั้นแหละกูรีบ
แล้วไม้มาหากูเฉย
โอ้โหกูลุกขึ้นมันหมุนปั๊บเข้าหัวกูเลยเหมือนแบบมันลิขิตมาแล้ว
แล้วไม้มันมาหากูไอ้เย็ดเป็ด
ระวังไอ้เจนไอ้เจนนี่กวนตีนเวลามันชี้อ่ะเอาเลย
มันชุบอยู่มันชุบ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 
พี่เอาไม้แทนผมหน่อย
ใครก็ได้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เดี๋ยวมันชุบเอาตัวชุบมัน
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
เยี่ยมเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ขี้โคตรเก่งเอาควายขี้กันเองเออยืน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเอาเลยเอาเลย
อ้าวไอ้ที่นี่ยังไม่ตายเหรอตายแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่แล้วทำไมก็ลุกมาใหม่เพื่อนชุบ
กูเกิดแล้วอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงก็อย่าเพิ่งเกิดดิ
กูกดมาตั้งนานแล้วกูนึกว่าหมดแล้ว
ยัง
ที่นี่มันตากนะมันไม่ได้กิน
มันไอ้นี่ไอ้เหี้ยมันกูกูเห็นกูเห็นมันมาแล้วมันยืนนิ่งไอ้กูแล้วก็แม่งไอ้นี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่เลย
พี่พี่ต้องยืนให้ผมบูทสองอ่ะบูทสนับอ่ะ
กูสลับยืนไหนยืนตรงไหนล่ะบอกมาเลยเดี๋ยว
ก็ยืนใกล้มันแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อีโมร้อยเลยอ่ะบูทสนับ
มึงนี่เสียม
เฮ้ยโทษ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 
ไม่ฝึก
มาแล้ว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 
อะไรมาเร็วดิ
มันใส่สุขายอีกแล้ว
เหมือนมันเจ๋งไงขอวัดดิ
จุ่มเก่งๆเหรอ
ใส่สุดขาแบบ
ไม้มันมาหากูระบูเข้าหัวพวกมึงแม่นเนาะ
ไอ้เหี้ย
แม่งแม่นกันจังวะพี่ประเทศเที่ยเนี่ย
มันไม่ถึงมันแค่ไอ้เหี้ย
ควายเกือบโดนหัวกู
ไอ้นี่มันอีโมร้อยอ่ะติดทุกรอบเลย
เฮ้ยมันบูท เก่งวะ
ดูดิมันอีโมร้อยติดทุกรอบเลยแกเนี่ย
ว่ากูถนัดอีโมร้อยนะเว้ยแบบกูเล่นอีโมร้อย
ที่นี่มันทำแบบติดร้อยเลยไง
ไม่มึงเห็นตอนที่กูเล่นทุกประเทศว่ากูก็ทำติดร้อยที่มึงอ้างกูสคริปต์ว่า
แต่ที่นี่มันโหดกว่า
แบบเดียวกูเลยแบบเดียวกูเลย
แต่มันโหดกว่าไงมันทำติดร้อยเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่มีเก้าเก้าจุดเก้าเก้า
อืม
เอ้ยไอ้ไปชวนไอ้นี่มาไหมไอ้ลูกกี้อะ
เก้าเก้าจุด เก้าเก้านะเว้ยเฮียมัน
เชิญลูกกี้มาเล่นเลย
ลูกกี้เหี้ยอะไรอีกวะใครวะลูกกี้
ไอ้ลูกกี้ไงโอ้โหดูกูคิดในหัวมันแต่ไม่โดนมันขี้กูทีเดียวไอ้ลูกกี้ที่เราเล่นกับมันอะ
โอ้ช่างแม่งเลยเหอะไอ้เหี้ย
มันได้
ไอ้เหี้ยอีโมดกูอีกไอ้เหี้ยลูกกี้
ถ้าเกิดโดนมาแทงปุ๊บมันจะแบบมันจะอีโมเลย
อืม
ครั้งหนึ่งใช่ไหม
โอ้ย
เหี้ย
อย่าโดนมาแทงแล้วกันไอ้แก่นั่นน่ะ
นี่
มาแทงปุ๊บแบบติดร้อยเลย
ไอ้เหี้ย
ไปพอเหอะมีแต่คนเก่งว่ะ
ขออีกรอบนึง
เอาดิเอาดิเอาให้จบดิ
พี่จับคู่ผมให้หน่อยจับคู่ให้หน่อยจับคู่เลยจับคู่เลยพี่เล่นแบบจับคู่เลย
มามา
ก็มาแพ้
อย่าอยากเจอกับอีโมร้อยอ่ะ
เอาดิ
เล่นใครเล่นเป็นบ้างอ่ะอีโมร้อย
ผมผม
อ่า
ขี้เกียจ
ใครเออเดี๋ยวไปกันดีว่าอะไร
ไปเอากับมันเลยนะ
มันยืนนิ่งอ่ะ
ร้อนหน่อยไอ้เหี้ย
มามีหนึ่งเออครบ
เปิดสูตรอยู่ปะไหนไอ้เหี้ยไม่เอานะ
เออ
อะไรเนี่ยวิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยเอาใช่ไหม
แน่ๆมึงเอากับไอ้เจนี่ดิไอ้หัวดำเนี่ย
วิ่งได้เร็ว
ไม่ดินี่
เอาอันนี้ตัวฟรีเหรอ
ไอ้เหี้ยเต็มหัวไม่เตะนี่อยู่วะไอ้เหี้ยเจนมันชุบวะน้องเออสวยเจน
เฮ้ยทีละคนเจ็ดเจ็ดไปเจ็ด
ก็ผมได้บ้างขอกับมันดิ
ไอ้ใบชุบดิ
ตายแล้ว
ต้องรอจะจบแล้วเนี่ย
ชุบมาก่อนก็ได้
จบแล้ว
เผื่อไว้ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกมันชี้กันเองไอ้เหี้ยมันหนักไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยใบมันก็รู้
มาเลยกูวิ่งไงเร็ว
มึงใส่สุดแดงอะนะ
วิ่งกับสุด
โอ้โหปนกันมั่วไปหมด
โอ้โหไอ้เหี้ย
จังวะ
งั้นเดี๋ยวพี่ใส่สุดแดงก็ได้เป็นจับเป้าสายตาผมหน่อย
กำลังเปิดหาสูตรอยู่วิธีอีโมร้อย
โอ้โหดูมันดิ
เรียบร้อย
เอาควายอีโมเอ้ยไม่ใช่ละมันอีโมเพื่อนตัวเองเมื่อกี้อะที่ซีแล้วมันอีโมเพื่อนตัวเองอะ
ใครวะไอ้เหี้ยนี่
พี่ปล่อยผมดิไอ้เหี้ยเนี่ย
มาดิน้อง
เอ็ดแม่มาดิ
มาละโดนกู
เฮ้ยใครอะไอ้หนุ่ม
เมื่อกี้อะ
หนุ่ม
ไอ้มันแก้ไฟวะ
ไอ้เหี้ย
พี่เด้งส่งติดติดชุบไป
ตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อินเว้ยแล้วก็มันอี
ตัวฟรีอีสปอร์ต
อ่าคนต่อยอะไรอ่ะต่อยโอซีอ่ะไอ้เหี้ยไปดิ
ปัญญาอ่อนต่อยโอซีเลยวะเนาะ
เออ
ต่อย
โอแข่งดิพันหนึ่ง
ต่อยโอซี
พี่ไปเจอผมหลังโรงเรียนนะ
เจอ ซีปุ๊บตัวแม่งทะลุหมาทำไง
เกินไปน้องเดี๋ยวพี่พาพวกไปนะน้อง
เว้ย
เออ
ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมเอากั้นเชื่อมไปทุกที่เองไม่เป็นไร
พา
พี่ก็ร้อนอ่ะ
ปืนปากกาไปก็ได้
เอาไอ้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 นี่ไปอ่ะไอ้เหี้ยเอาพวกมึงเอาพวกเครื่องเชื่อมเบียร์ไปตีหัวไม่
ไม่ดีกูเองกลัวไอ้เนี่ยลูกสูบอ่ะยัดหัวมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูเอาไอ้เออเดี๋ยวกูเอาไอ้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 นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไปตีไอ้เหี้ยไอ้
โอ้โห
ทำเหี้ยอะไรน้องกูไอ้สัตว์
ทีเดียวแล้วอีโม
ไอ้เนี่ยเด็กเหี้ยตายซะมึง
ระวังระวังไรคูณอ่ะ
เอ้ยมึงทำอะไรแพนด้าไอ้เหี้ยตายซะไอ้สัตว์
เยเก้
นาคูณพี่ไม่ใช่มันบ้า
แพนด้า
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินไอ้เหี้ยไม่เห็นไหมไอ้เหี้ยคุณไปก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไอเออแล้วมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบเมื่อกี้ไอ้สัตว์ก็พูดไปก่อนแหละไอ้เหี้ยมึงอะ
ไอเบียร์สีเธอเหมือนเหมือนกันดีวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์นี่พันพันนเรศวรนี่เปิดแล้วมาดิ
กูเปิดเลยกูเปิดเลยอย่าตีกูดิ
กูเปิดฟังเองเดี๋ยวไอ้พระนเรศวรมหาราชอี
ไปเลยกูกูเปิดมันเนี่ยเปิดมันแหละเดี๋ยวดิเมื่อกี้เพื่อนมันเซแล้วมันฆ่ากูมันจะกูเซแล้วมันฆ่าเพื่อนตัวเองว่ะ
เหี้ยอะไรสัตว์ไม่
พี่
เหี้ยอะไร
โดนมีดบลูทูธผมโดนมีดปริศนาพี่
วาย
ใช่ไหมมีปริศนา
หัวฟ้ามีดปริศนาพี่
เอ้ยหัวฟ้ามีดปริศนาแต่รอบแรกแล้วไอ้เหี้ย
แม่งยืนตัวโคตรแข็งแม่งยิงแทงผมไปสามที
ว่ากูยืนไหวไหม
ไหว
ไม่
ไหวชิวไหวชิวเอาแม่งเลย
มันจะมาเล่นไอเรียเช็คเน็ตด้วยนะไอเคียกระจอก
วายมันชุบไอตัวอีโมลอยมาแล้ว
ไม่ถ้ามันเหลือมีดนะครูไหวอยู่แล้วเมื่อกี้
ไออีโมร้อยแม่งโดนกูนะเว้ยไอ้ที่มันไม่ได้เก่งเลยอีโมร้อยอ่ะ
เมื่อกี้มันเตะพี่แล้วก็มันอีโมดเพื่อนตัวเอง
อุ้ยใครวะ
เพื่อนมันไม่ได้เซนะ
ไอ้ไอ้เฮียอีโมร้อยอ่ะมันเล่นแบบไม่ปั๊มยา
ตาละไปแล้วพรุ่งนี้แม่งเหี้ย
ถ้ามันเจอพวกเล่นแบบเดิมเล่นแบบเดียวกันมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมทำให้
เปิดตีไอ้เหี้ยเปิดตีอะไรสระเวียดนามเสื้อ
น้องเพื่อนไม่ตื่นจะรีบเปิดหน่อยน้อง
เฮ้ยมึงทำอะไรน้องกู
กูโดนมีด
เนี่ยโอ้มันอีโมร้อยใส่กูอีกแล้วอ่ะตาย
นี่ไงอีโมร้อยกูละสองตัวเลยไอตัวเดียวไอริวอีโม
ไอ้นี่กูอีกแล้วสินะ
ไอริวไงไอริวตัวนึง
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงดูกูสิ
โอ้โอ้
อีโม
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ไอริวแบบดับกลางอากาศ
ตายนั่นน่ะมันโดนผมอีโมเลยไอ้ที่ถ้าเมื่อกี้มีคนอยู่สามคนแล้วเขากันผมว่าทีมเมื่อกี้เราชนะ
อะไร
อีอีกตาไปแล้ว
แล้วผมก็ต้องไปแล้วด้วยพรุ่งนี้ไปเรียน เรียนวันเดียวแล้วก็หยุดอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ให้กูเดินสวนสนามไอ้ที่ริวเอ้ย
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้กู
โอ้โหแม่งโคตรปิงเลยไอ้ที่นั่นอ่ะ
เนี่ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยก่อนจะทำเหี้ยอะไรเช็คเน็ตก่อนไอ้สัตว์อีโมร้อยมาเจอกู เออไม้ห
มาดิสัตว์
สวยพี่
ก็มาดิสัตว์ไอ้เหี้ยอย่าทำน้องกูไอ้สัตว์อย่าทำน้องกู
โอ้โหไม้มันขี้ร้อยเองวะทุกดอกอ่ะดูดิ
ริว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 น้องกูคนไหนวะไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วเรื่องคน
เฮ้ย
ตรงโพดอะไม้มัน
อย่าทำน้องกู
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
ไม้โคตรตรงไงไม้โคตรตรง
มันมี
เฮ้ย
พี่
อัพเรียบร้อยไม่เด็กหรอก
ไม่โดน
เข้าจัด
เฮ้ย
กูไม่เกิดประเด็นหายละ
กูไม่ได้เกิดหรอกเปิดแคนเซิลเลยเมื่อกี้
แต่จังหวะนี้วันวีวันไม้หมุนติ้วติ้วติ้ว
ไม่แล้วมันคืออะไรวะมัน
เหี้ยอะไรสัตว์
ไม้เดียว
ไอ้เหี้ย
มาเล่นไม้เดียวตลอด
นี่ไอ้เหี้ยดูกูด้วย
บักบักสามครึ่งก็ได้เพื่อน
ไปแล้วไม่ได้แล้ว
เป็นนาทีบัก
อะไร
ไปไม่นอน
เจ็ดทีก็เอาเนาะ
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรวะไอ้เหี้ย
อะไรมันจะเปิดอีกแล้วอ่ะเพื่อนไม่ครบมันจะเปิดอีกแล้วหวะซ่าแน่ฮะ
อะไรอะโป๊ยเซียนด้วยมีคนชื่อโป๊ยเซียนด้วยเอ็มเพอร์
เอาไม่ล่ะจะเอาไอ้ละอะไรตัวแดงมาไงเนี่ย
มาดิ
ไอ้โมบันงานนะโมบันงานนะโมบันงานนะ
มัวบ้านงาน
เพื่อนนั้นเปล่า ตายหาซะมึง ไอ้เหี้ยเก่งเหรอ
เด็กเล่นแป้ง
ไอ้ตัวหัวสีดำมัน
เฮ้ย
บอกเลยไอ้ตัวสีดำอ่ะมันทีเดียวก็ขี้เลยของมันอ่ะมันจะโหดเลยขนาดนั้น
มันสูนเป็นปิ้งเนี่ย
ไม่รู้มันนี่ไง
ไอ้เหี้ยทำน้องกู
มันเล่น
ทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยมาดิ
ตีมันสิบไม้ก็ไม่
อุ้ย เหี้ยเลือดกูน้อยไอ้สัตว์
ตาย
คือมันเล่นไม้เดียว
ไม้ไอ้เหี้ย
ไหว
บอลลอยที่ริวไอ้เหี้ย
ไม่นึกว่าตายกันหมดแล้ว
เออไม่ค่อยโดนไอ้เหี้ยใช่
โอ้โห
แม่งตีกูกลางอากาศ
ไม้เดียวตลอดเลยที่นี่เล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมดตะกันสกอร์ที่กูทำมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อยากจะหนึ่งหนึ่งกับแม่งที่ผ่าน
คืออะไรของมันวะไม้เดียวกูงงมันทำไงวะ
หนึ่งดวง
บอกแล้วที่ที่ที่มันยืนนี่ตะเกียคือมัน
สองดวง
search ยูทูบอยู่
ไอ้มันบอกสอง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 ลบมิติห้าหัวชมพูค่ะไอ้เหี้ย
ไหน
สองสอง
ไปป่ะสองสอง
ไปดิไปดิไปเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดูไปปะบอกกันไปเลย
ยังไม่จบไม่ได้เลยเคลียร์พวกนี้ดิ
ไม่ต้องเคลียร์แม่งแล้ว
แล้วหนีแม่งเลยที่ไหนนะ
ไอ้เราลบเราลบลบเราลบเราลบ
ไปก็ได้ไปบอกแทนผมหน่อยผมมานี่แล้วนี่
ไปดิไปดิ
โอเคครับผมไปแล้วนะ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ไปดิไปดิ
มันเป็นสูตรแก้
เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบ
ลบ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 